สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ไทย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับผมวันนี้เดินทางมาบ้านพ่อแต้มนะครับ พามารับชมครับชุดล่างอย่างเดียวนะครับงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมาหอดมาถึงแล้วนะครับผมจังเข้าไปรับชมรับฟังน้ำกันนะครับบางงวดนี้พ่อเพิ่นจะเด่นจะเน้นให้ชุดไหนนะครับงวดเขางวดหลุดได้อพี่น้องเด้อนะครับชุดบนพ่อแต้มก็ สามศูนย์ศูนย์สาม นะครับงวดที่ผ่านมาชุดล่าง บ่เข่านะพี่น้องเนาะงวดนี้มากคือเก่า เนาะครับอ่าเอาเดี๋ยวจังเข้าไปชมไปฟังน้ำกันครับ สวัสดีครับพ่อแต้มครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแต้ม
ครับครับสวัสดีครับครับผม
ครับผม
ค่ะ
ผม
ชุดล่างอย่างเดียวนะพ่อเนาะ
ล่างอย่างเดียว
ชุดบนนะครับพ่อให้ต้องงวดเลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับชุดบนพ่อเพิ่นกะ แม่นแล้วนะครับสามศูนย์ศูนย์สามงวดที่ผ่านมา เอางวดนี้นะครับ เป็นชุดล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวเอามาเบิ่งเบิ่งสูตรกันบ่
ครับผม จังไดพ่อมีปรับเปลี่ยนสูตรบ่
บ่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 เปลี่ยน
อืม เอาทางเดินเก่าบ่ครับผม
เก่าแต่ว่า
แต่ว่าจังได
อันนี้ก็หลักสิบล่างคือกัน
ครับ
เขาจะเอาตรงนี้เลยบ่
ครับ <laughs> อันนี้ของงวดที่แล้วมาถ่าสูตรเนี่ย
แม่น
โอ้ยงวดที่แล้วถ่าสูตรนี่เจ็ดเก้าเลยดิพี่น้อง ครับเจ็ดเก้า
แต่ว่าที่เอาให้สุดเต็มไหม
ครับ
สุดเต็มแต่ก็มีเนียนอยู่
ครับผม ใจชุดเต็มมาพ่อ
แม่น
อืม นะครับพ่อเอาเงินจะเน้นให้ที่เก่าได้อพี่น้องเด้อ นะครับโอ้หลักสิบสิบล่าง เดี๋ยวพ่อ
มาเบิ่งใส่กันหลายๆหลายๆสูตรกัน
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะนะครับผม อืม
เอานี่แปด
เอานี่ครับผม
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า
สูตรที่มันเดินดีๆ
ครับ อืม ชนกันที่เจ็ดเลยครับ
แม่น
อืม งวดที่แล้วนี่ชนกันที่เก้ากับศูนย์ แต่ว่าเขาเขาสูตรนี้นะครับเนาะ เขาเจ็ดเก้า อืม
เบิ่ง เอฟ ซี
ครับ
ส้นใสบ่ส้นใส
อ่ะเอานี่อันนี้อันนี้พอ
เมื่อหันมันแปดกับเก้ามันก็มาเก้านี่
อ๋อ ครับอ่านี่
เลขล่าง มีแต่เลขล่างให้เบิ่งทั้งนั้น
อ่านี่ชุดปึง อันนี้ได้สองกับสาม
แม่น
<coughs> โอ้เรียกชนเก่าโอ้งวดที่แล้วชนเก่า นะครับ อืม
งวดนี้ชนสามกับเจ็ดบ่พ่อ
แม่น
งวดนี้เจ็ดกระชน นะครับสามกระชน นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ
เอา เอฟ ซี เบิ่งเลขสูตรนี้ดู
อืมคือหกศูนย์สามตรงๆเนี่ยพ่อเนี่ย
หกศูนย์สามตรง
อืม
มานำกันเลยแม่นบ่พ่อ
อืม
มาเบิดทั้งสามตัว
ครับ
เออ
งวดนี้ก็จะบ่มาทั้งสามตัวบ่
ไอ้จัก
อืม
แต่มันเป็นเลขล่างอะบ่ให้ให้เบิ่งซื่อให้เบิ่งซื่อบ่ดอก
เป็นเลขล่าง ครับ
ค่ะ
มันเป็นเลขล่างมันไปบนก็ถือว่าผิด
อืม อืม
อันนี้ก็ อันลักสีเพนบ่ฮือบ่หัน
หลักสิบ นี่ครับผม
สี่หกเจ็ด
ครับ
นี่นี่หลักสิบหลักสิบบนหลักสิบล่าง
ครับ
อันนี้คือหลักๆเลยสามสิบกว่างวดได้นี่
ครับ
อืม
แต่ว่าผิดแต่ว่ามันไปมาน้ำกันได้เลขสูตรนี่
เจ็ด งวดนี้ก็ได้เจ็ดเก้าศูนย์นี่ว่าว่างวดที่แล้วเจ็ดกับเก้าหลักสิบก็ถือว่าแม่นที่ถามาเจ็ดเนี่ยนะพอเนาะ
แมน แมน อันนี้เป็นหลักสิบเฮาหลักสิบ
อ่า
อ่า
มาเจ็ดเก้าสูตรนี่ก็ถือว่าแม่น
นี่มันก็สี่สาม
ครับ
สี่สามมันก็มาน้ำกัน
ครับ
ศูนย์เก้ามันก็มาน้ำกัน
ครับ
เอางวดนี้ระวังไว้แล้วเก้าศูนย์เหลือมันจะเหลืออยู่เก้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์
ครับ อื
ยังบนมาน้ำกัน
ม เออเหลือเก้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์ที่ว่าท่านมานำกันอ
เออ แม่น เออื
ม
แต่ว่าเขาก็จะเอาเอาเอาตัวคันเอาตัวนี้มาซ้ำมามาเสียบเสียบใส่เบื้องนี่
อ่า
มันก็ส้นเจ็ดเนาะ
ครับ
ส้นเจ็ด ก็เลยจะเอาฟันเจ็ดตัวเดียว
เอาจับไปเลยพ่อ
เออเอาแล้วเนาะ
เอาเลยครับผม
อืม
อ่าอันนี้พ่อเพิ่นให้เบิ่งสูตรด้วยพี่น้องได้ทางเดินหลักสิบหลักหน่วย สูตรใดชนตัวใดนะครับ
แต่ว่าคันผู้มาเก้าก็ให้เขาเจ้าเอาเก้านำก็ได้
ครับอืม
นี่มันบ่ให้มันหลายตัว สิบ หก
ล่างอย่างเดียวได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับได้เบิ่งสูตรไปแล้วนะครับผม ตัวใดมาชนกันแน่นะครับ เด่นไปที่เจ็ด
มันใจนะบ่เท่างวดนี่เจ็ดนี่
ครับ มั่นใจเล่นมาว่ะ
แม่น
โอ้ผมกับมักอยู่นี่ นะครับ เลขติดเจ็ดติดเก้านี่พี่น้อง นะครับ
ที่ว่าเก้าเนี่ยมันเป็นส้นกันทั้งบนทั้งล่างนะเก้า
ครับ อืม
มันจะมีเก้าสี่
มาแท้แหละ
สี่เก้าหกเก้านี่อันตรายระวัง
ค่ะ
สี่เก้าที่พอ
แม่น
อื
อืม
มแต่ว่าเก้าศูนย์ที่ผมมาดัง
เก้าศูนย์ดัง
เออมันจะมาน้ำกันคือสูตรของพ่อนะ
เมื่อกี้นี่ครับเออมัน
สูตรเนี่ยเจ็ดเก้าศูนย์นะ
แม่นแม่น
อืมเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดศูนย์เก้าก็จะเก้าศูนย์บ่แน่เจ็ดเก้ามาอีกที่งวดนี่
อืม ก็สิเอาไปให้ชุดเต็มเด้อ
ครับ
มันก็จะมีเจ็ด เจ็ดศูนย์
ครับ
เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง
ครับ
เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า
อันนี้เต็มชุดนะพ่อนะ
เต็มเต็มเต็ม
แปดคู่ท่านผู้ชม
เต็มสูตร
แต่ว่าพอเพิ่นจะมีตัวเด่นตัวเน้นให้ได้พี่น้องเด้อ นะครับ
เก็บเก่าออกไปแล้ว
เป็นชุดตรงๆเลยว่ะพ่อ
แม่นชุดตรงๆเลยครับวันนี้บ่ต้องกลับ
ค่ะ ล่างตรงๆไม่ต้องกลับ ถ้าออกตัวกลับถือว่าผิดแมันบ่พ่อ
แม่นครับ ทำนี่ละสามหาง
เอาท่านผู้ชม <coughs> สามคู่ นะครับเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามคือตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ <coughs> บางท่านว่าโอ้หลายคู่แท้พ่อแต้มนะครับพอเพิ่นกระเด็น จับให้เต็มชุดนะพี่น้องแล้วก็เน้นให้สามคู่นี่ครับผู้ใดมักหน่อยๆก็สามคู่เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ
ตรงๆไม่ต้องกลับ
สามคู่นะครับเน้นตรงๆไม่ต้องกลับ นะครับผม
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วดิ เจ้าของ
ผมคือได้ศูนย์เจ็ดเนาะพอเนาะ ได้ศูนย์เจ็ดที่พี่น้องพ่อคือว่าตรงๆเนาะคือเจ็ดศูนย์ ตรงๆให้เนี่ยพ่อ
เพราะว่าอัน อันเจ็ดศูนย์เนี่ยมันอยู่ในอยู่ในหลักสิบ
ครับ ครับ
ศูนย์นี่มันมา
ศูนย์ก็อยู่ในหลักสิบเพื่อน
แมนมันมาได้ทั้ง
ครับ มาได้
เออคันเจ็ดเฉพาะเจ็ด้ศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่ต้องกลับ
โอ ต้องกลับอ่า
แมน
พี่น้องเพราะว่าศูนย์กับเจ็ดอยู่หลักสิบนะพ่อเนาะ
แมน
อ่า
นั่นล่ะ
เอา
พ่อว่าพ่อได้ลอตเตอรี่พ่อได้ตัวใดพ่อ
หัวซื้อลอตเตอรี่ไว้
โอ้พ่อแต้มนะครับ
อืม มาเบิ่งลอตเตอรี่กับพ่อแต้ม
ลุ้นรางวัล นะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ให้พ่อเพิ่นเขียนตรงๆให้ได้ท่านผู้ชม
นี่มักตัวนี้
โอ้เจ็ดสาม้
โอ
โอ้เจ็ดสามเลยพี่น้องปีที่แล้วนี่ก็ออกทั้งเจ็ดสามบนเจ็ดสามล่างเลยท่านผู้ชม นะครับงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกปีที่แล้วนะ ล่างออกเจ็ดสามบนก็เจ็ดสาม เอานะครับ
วันนี้จะมาเจ็ดสามอีกบ่
<laughs> จะเจ็ดสามอีกบ่พ่อ
มักมัก
ปีนี้นะครับเนาะเป็นไปได้
อื ม
ผมพันมักหนึ่งนี่พ่อ ผมมักเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่แหละกับเจ็ดหนึ่ง
เพื่อมักน้ำพอแต้มนะคะ
อืม
สองเจ็ดสาม โอ้รางวัลที่หนึ่ง
บ่มันมักมักเฮามักมักอันไหนเก่าแต่ว่าอันนี้เฮาเฮา
ครับ เบิ่งตามสูตรที่มันชนกัน
แม่นมันมีเจ็ด เจ็ดกับ เอาคันมักเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
ครับ
มีมีให้เบิ่งความนี่บ่ศูนย์สาม
นี่ ศูนย์สามโอ้ไปบนเนาะพอเนาะอ
นี่
มาด้วยกันได้เป็นบ่พ่อ
ืม นี่
ได้แล้วนี่เห็นบ่ศูนย์สามนี่อันนี้มี
เจ็ดศูนย์
อื
หลักฐานให้เบิ่งพร้อมนี่บ่แม่น
ม
ครับ
ว่าเฮานั่น
อืมแต่นั้นคือไปบนพอเนี่ยไปบน
มันนั่นแล้ว
อืม เจ็ดศูนย์เลยเจ็ดศูนย์
อืม มันไปบนมันก็สิมาล่างคือเก่าหั่นละ
ครับ
เพราะมันมีสูตรหนึ่งบ่สามกับสี่บ่ที่เฮาให้เบิ่งหั่น
ครับ เอา นะครับท่านผู้ชมชุดล่างพอแต้มบอกแล้วได้พี่น้องได้ให้ติดเจ็ดนะครับผม
แม่น
อ่าติดเจ็ดฟันไปที่เจ็ดเม็ดเดียวนะครับเต็มสูตรแปดคู่ครับเจ็ดศูนย์
ฟันไปเจ็ดตัวเดียวเลย
เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเอ่อเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าก็มีโอกาสมาได้ได้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับพอเพิ่นเน้นให้ผู้ใดมักหน่อยคู่หน่อยชุดเน้นแค่นี้ครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามนะพอเนาะ
แม่นครับ
ตรงๆแต่ว่าเจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดนี่ศูนย์กับเจ็ดอยู่หลักสิบกลับตัวไว้ด้วย
กลับกลับนำ
นะครับผม
เพื่อมัน
อืม
มันมาเจ็ดศูนย์มันก็เป็นศูนย์เจ็ดได้
ครับทำไมเจ็ดศูนย์เป็นศูนย์เจ็ดได้นะพอเนาะอืม
แม่น นี่นี่นี่ก็ก็เฮาก็สิมักจังซี่เนี่ย
อ่า ครับ
เนี่ยเนี่ยก็สิซื้อลอตเตอรี่
อืมนี่เจ็ดสาม
เจ็ดสามนี่ที่ไปที่มาเจ็ดสาม
พอทีไปที่มาคือสูตรนี้เห็นป่ะพี่น้อง
แม่นนี่คือสูตรนี้
สูตรนี้ได้เจ็ดเก้าพอพอได้จับตรงนี้เจ็ดสามตรงนี้
เออ เออ
เห็นป่ะครับกับตรงสูตรนี่
เออ
โอ้
<laughs>
ที่ไปที่มาแล้วพอเนาะ
แม่นครับเออ
เอาพอแต้มเพิ่นกับมักถ้ามักคู่เดียวคือเจ็ดสามท่านผู้ชม
เออ
นะครับให้โชคดีเฮงๆนะพอเนาะ
ครับผมเอาเอฟซีสู้ๆมาครับ
ครับขอบคุณพอแต้มครับผม
ค่ะ
ผมครับผม
ครับสวัสดี
ขอบคุณ
สู้ๆกันมา
ครับ
ค่ะพ่อแต้ม
ครับ